สวยธรรมชาติไม่ทาครีมแม้ผ่านมาเกือบ ยี่สิบเอ็ด ปี เปิดบ้านเงาะกชกรใช้ชีวิตอยู่บั้นปลายคนเดียว แม้ ห้าสิบ ปี ขออยู่ดูแลแม่เงาะกชกรนิมากร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มเล่นละครโทรทัศน์เรื่องแรกคือ มาลัยทอง และบทตัวประกอบในเรื่องอื่นๆ เช่น พลอนพรมอลเวง จากนั้นจึงเข้าประกวดนางสาวไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับตำแหน่งรองอันดับสอง จากนั้นจึงมีผลงานละครและภาพยนตร์เรื่องต่างๆ ในบทบาทที่เด่นขึ้น อาทินางทาส ทัดดาวบุษยา แหวนทองเหลือง หัวใจใครจะรู้ เป็นต้น เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาในเรื่องนางทาสกับกชกรนิมากร หรือเงาะที่ได้มีโอกาสมาเปิดใจกับรายการหนึ่ง ถึงเรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นน้องแดนดนัยที่เคยศึกษาดูใจกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง เงาะกชกรเล่าว่ามีข่าวว่าเราคบกับรุ่นน้องอายุน้อยกว่า แต่ว่าเราไม่ได้คบกัน เหมือนเป็นความรักมันไม่ใช่ เพราะคบกันแค่ช่วงสั้นๆ เขาบอกว่าเราดูเป็นผู้หญิงบุคลิกดี สวย เป็นคนที่ดูแลตัวเอง ด้วยอายุขนาดนี้ยังดูแลตัวเองได้แบบนี้ เขาเลยให้ความสนใจ เข้ามาคุยด้วย เงาะเริ่มเล่าชีวิตในวัยเด็กว่า แม้ครอบครัวจะไม่ได้ฐานะขัดสนอะไรมาก แต่คุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกฝังลูกทุกคนให้รู้จักอดออม เงินค่าขนมหยอดกระปุก ซึ่งตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรมากก็ทำตามที่คุณแม่บอก เพราะอยากเก็บเงินไว้ซื้อของที่ตนชอบ พอย่างเข้าสู่วัยรุ่น เริ่มมีคนชักชวนให้เข้าสู่วงการบันเทิง ดังนั้นจึงเริ่มมีงานแสดงละครเข้ามา สองถึงสาม เรื่อง เมื่อได้เงินมาก้อนแรกก็ดีใจมาก เพราะเป็นเงินที่หามาด้วยตัวเอง ซึ่งถือว่าเยอะในความรู้สึก จึงเก็บไว้ฝากธนาคารส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งให้ครอบครัวไว้เป็นค่าใช้จ่ายในบ้าน หลังจากนั้นเงาะได้มีโอกาสประกวดนางสาวไทยในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และได้ตำแหน่งรองนางสาวไทยมาครอง ส่งผลให้มีชื่อเสียงมากขึ้น ทำให้มีงานละคร งานโชว์ตัว งานเดินแบบเข้ามาหาไม่ขาดสาย และรับรู้รายได้เป็นกอบเป็นกำ จึงคิดว่าควรจะต้องมีวิธีจัดการบริหารเงินอย่างจริงจังสักที สำหรับงานอดิเรกยามว่างที่โปรดปรานของอดีตรองนางสาวไทยผู้นี้ นอกจากจะเป็นการทำสปาดูแลความงามที่ร้านของตัวเองแล้ว เงาะยังหาเวลาว่างไปบวชชีพราหมณ์ ถือแปด แล้วทำวิปัสสนากรรมฐานที่วัดสงบสงบตามจังหวัดด้วย เพราะได้ฝึกหลายเรื่อง โดยเฉพาะการกำหนดจิตใจให้รู้เท่าทันอารมณ์